ไฟหน้าสว่างแม้แต่ไกลเลยนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ หัวรถจักร QSY หรือว่า QC นะครับ กำลังทำขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถที่ 31 ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ สะพานลอยด้านหน้า คือชุมทางหนองปลาดุกขบวนรถเร็ว ขบวนด่วนพิเศษนะครับ ทักษิณารัถ ที่ 31 นะครับ ไม่จอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู number กันนะครับ ไฟสว่างมากเลยนะฮะขนาดดวงอาทิตย์ แรงๆนะครับ ไฟยังเห็นชัดเจนนะครับสำหรับ เจ้าหัวรถจักร QC นะครับ 3,218 แรงม้านะครับ ขนาด 96 ตันนะครับ Number 5217 นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถ ที่ 31 ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ หัวรถจักรนี่ เข้ากับขบวน เข้ากับริ้วขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถได้เป็นอย่างดีนะครับ สวยงาม ผ่านไปแล้วนะครับ ลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางไปแล้วนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถ วันนี้ทำขบวนโดย QC 5217 นะครับ กำลังพาขบวน ด่วนพิเศษนะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ